เห็ดหอมแห้งทำอะไรก็อร่อย เมนูที่แม่ทำประจำก็คือต้มจืดใส่กระดูกหมู หรือไม่ก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วใส่ในข้าวผัด แต่ก่อนที่เราจะใช้เห็ดหอมแต่ละครั้ง ต้องล้างและแช่น้ำไว้จนนุ่ม วันนี้แม่เลยจะมาบอกเคล็ดลับการล้างเห็ดหอมแบบง่ายๆ ให้สะอาดเอี่ยม แถมยังขาวน่ากินมากๆอีกด้วยค่ะ เริ่มจากการล้างด้วยน้ำสะอาดสักหนึ่งรอบก่อน ใช้มือค่อยๆถูสิ่งสกปรกที่ติดอยู่ออกให้หมด ทำทีละดอกจนหมดนะคะน้ำที่ได้ออกมาก็จะสกปรกมาก เพราะเห็ดหอมแห้งเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ทางวิธีการผลิต รวมถึงวิธีการเก็บ ดังนั้นไม่แนะนำให้นำน้ำแช่เห็ดหอมมาใช้ปรุงอาหารนะคะ เมื่อล้างแล้วให้นำเห็ดใส่ในกล่อง ใส่น้ำจนท่วม ตามด้วยน้ำตาลทรายและแป้งข้าวโพดอย่างละ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ ปิดฝาให้สนิท แล้วเขย่าเบาๆวนไปเรื่อยๆ สามถึงห้า นาที แล้วนำมาล้างให้สะอาดอีก สองถึงสาม รอบ เห็ดหอมของเราก็จะสะอาดและขาวน่ากินแบบนี้เลยค่ะสำหรับน้ำตาลจะช่วยทำให้เห็ดหอมนุ่ม และมีความมันแววน่ากินค่ะ ส่วนแป้งข้าวโพดจะช่วยกำจัดสิ่งสกปรก และสารตกค้างออกไปจากเห็ดหอมค่ะ วิธีนี้บอกเลยว่า work มากสำหรับแม่ แต่ถ้าใครมีวิธีไหนอีก คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ